ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชโพธิวรคุณ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสะเก็ด และพระสงฆ์เถรานุเถระ ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพปริยัติ ที่ปรึกษาเจ้าคณะ ภาคเจ็ดเป็นต้นเป็นประธาน ขอเจริญพร ท่าน วีรพงศ์ ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านธนกฤษ ฉันทะจำรัสศิลป์ ในอำเภอดอยสะเก็ด ท่านมนเทียนภูคำมี ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ คุณสิริรัตน์โอภาส วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ และศรัทธาสาธุชนชาว อำเภอดอยสะเก็ดและจังหวัดเชียงใหม่และญาติโยมสาธุชนโดยทั่วไป วันนี้ถือว่าเป็น มงคลสมัยที่นำมาซึ่งความ ปลื้มปิติยินดีแก่คณะสงฆ์ อำเภอดอยสะเก็ด แก่คณะสงฆ์วัดพระธาตุดอยสะเก็ด และญาติโยมสาธุชนชาวอำเภอดอยสะเก็ดและญาติโยมสาธุชน ที่มีความเคารพนับถือในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชโพธิวรคุณ ซึ่งได้ทำประกอบพิธี ต้อนรับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้ง จากตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดให้ดำรงตำแหน่ง รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งถือว่าเป็น ความ ปิติยินดีที่เกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนโดยทั่วไป พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชโพธิวรคุณนั้น ถือว่าเป็นพระมหาเถระ รูปหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ที่ เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา ประสาทะของญาติโยมสาธุชนโดยทั่วไป จะเห็นได้จาก ผลงาน ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้ สร้างมานั้น ในวัดพระธาตุดอยสะเก็ดนี้ เป็นที่ประจักษ์ชัด นับตั้งแต่ สี่สิบ กว่าปีที่ท่านมาดำรงตำแหน่งนั้น จากวัด ที่อาจจะมี เสนาสนะ อาจจะมีถาวรวัตถุที่ไม่ มากมายนัก แต่เมื่อท่านมาดำรงตำแหน่ง ก็สามารถที่จะ พัฒนา วัดดอยสะเก็ดแห่งนี้ ให้มีความพรั่งพร้อมด้วย ถาวรวัตถุศาสนวัตถุ ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของ ศาสนวัตถุเท่านั้น แม้ศาสนบุคคล พระเดชพระคุณก็จัดให้มีการศึกษา โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษาภาษาบาลีนั้น วัดพระธาตุดอยสะเก็ด ในยุคสมัยแรกๆก็จะมีชื่อเสียง มีพระภิกษุสามเณรที่สอบได้เป็นปริญญาธรรมนั้นอย่างสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าผลงานที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ทำมานั้นจึงเป็นที่ปรากฏทั้งในวงการคณะสงฆ์และศรัทธาสาธุชนโดยทั่วไป ดังนั้นจึงได้รับมอบหมายได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งทั้งเจ้าวาดวัดดอยสะเก็ดในขณะที่ยังเป็นวัดราช ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบล ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ด และท้ายที่สุดก็คือได้รับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติยศและชื่อเสียงแก่วัดพระธาตุดอยสะเก็ด แก่คณะสงฆ์อำเภอดอยสะเก็ด การที่หลวงพ่อได้สามารถทำวัดพระธาตุดอยสะเก็ดจากวัดที่ไม่มีอะไรมากมายนั้นจนมีความพรั่งพร้อม และได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวง เป็นเรื่องไม่ง่ายนัก แต่อาศัยความตั้งใจ อาศัยความสามารถของหลวงพ่อนั้นสามารถที่จะทำให้วัดมีความเจริญรุ่งเรือง เป็นที่รู้จัก เป็นที่ศรัทธาของญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมในการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล มาร่วมในการสร้างสิ่งต่างๆ ผลงานของหลวงพ่อนั้นนอกเหนือจากการสร้างถาวรวัตถุศาสนวัตถุต่างๆ แล้วสิ่งหนึ่งที่หลวงพ่อได้ทำมาอย่างสม่ำเสมอ สืบทอดเจตนารมณ์ของหลวงพ่อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณ วัดบุพาราม ก็คือในเรื่องของการศึกษาสงเคราะห์หรือสาธารณสงเคราะห์เนี่ยเป็นงานที่เด่นที่หลวงพ่อได้ทำอย่างเสมอมา นับตั้งแต่เป็นเจ้าวาดเป็นเจ้าคณะตำบลเป็นเจ้าคณะอำเภอ จะเห็นได้ว่างานงานในส่วนของงานหน่วยกรมประชาชนประจำตำบลก็ตาม งาน หมู่บ้านรักษาศีลห้าก็ตาม ทั้งหมดทั้งมวลนั้น อำเภอดอยสะเก็ดโดยเฉพาะวัดพระธาตุดอยสะเก็ดนี้มีความโดดเด่น งานอบตหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนั้น หลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณได้วางรากฐานโดยเฉพาะอำเภอดอยสะเก็ดนี้ หลวงพ่อพระราชโพธิวรคุณได้สืบต่อสืบสานงานมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้งานอบตนั้นมีความโดดเด่นงานสาธารณสงเคราะห์ต่างๆงานศึกษาสงเคราะห์ต่างๆนั้นมีความโดดเด่น ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลญาติโยมสาธุชน หลวงพ่อได้ทำตั้งแต่ในยุคที่ แม้แต่การ เยียวยารักษา การดูแลผู้ป่วย ที่เป็น โรคเอดส์ ก็ทำมาแล้ว และแม้ในภายหลังนั้น ได้ตั้งโรงเรียน เหมือนจะเป็นชราบาลวิทยาลัยหรือไง ชราบาลวิทยาลัยเอาญาติโยมสาธุชนผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลายนั้น มาเข้าโรงเรียน มาให้พบปะเจอเจอกัน อยู่ที่บ้านอาจจะขาดความ ขาดพรรคพวกเพื่อนฝูงแต่มาอยู่วัด มารวมมารวมกันเรียนมาฟังธรรมะบ้างอะไรต่อมีอะไรต่างๆบ้างเนี่ย ทำให้ สุขภาพจิตดี เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของหลวงพ่อพระราชโพธิวรคุณ ที่มุ่งจะเกื้อกูลมุ่งจะให้เกิดประโยชน์แก่ ประชุมชนแก่สังคม สืบสานปณิธานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงส่ง พระสาวกประกาศพระศาสนาที่ว่า จรถะภิกขเวจาริกังพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ มหาชน หลวงพ่อพระราชโพธิวรคุณนั้นก็ทำในลักษณะที่สนองงานพระศาสนา สนองพุทธปณิธานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงเป็นที่ตั้งแห่งความเคารพศรัทธาของญาติโยมสาธุชนโดยทั่วไป หากจะพูด ก็อาจจะยกได้ว่าหลวงพ่อนั้นเป็น พระมหาเถระรูปหนึ่งที่ทำให้ คณะสงฆ์นั้นมีคุณค่า ทำให้พระคณะสงฆ์นั้นมีความงดงาม อาจจะเรียกได้ว่าท่านเป็นสังฆโสภณ เป็นเพชรเม็ดงามในวงการคณะสงฆ์ เป็นผู้ยังหมู่คณะยังหมู่สงฆ์นั้นให้เกิดความงดงามให้มีคุณค่า บุคคลใดก็ตามมีคุณธรรมห้าประการ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าเป็นสังฆโสภณก็คือผู้มี ผู้ผู้ยังหมู่คณะให้งดงาม หรือผู้งดงามในหมู่คณะ คุณธรรมประการที่หนึ่งก็คือพยันโตก็คือมีความฉลาด หลวงพ่อพระราชโพธิวรคุณนั้นท่านมีความฉลาด ท่านมีความรู้มีความเฉลียวฉลาดในหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอบได้มีความรู้เป็นเปรียญธรรมหกประโยค แล้วนำความรู้เหล่านี้มาถ่ายทอดให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้รู้ ได้ประพฤติปฏิบัติ และก็นำไปเผยแพร่ เพราะฉะนั้นความเฉลียวฉลาดของหลวงพ่อนั้น จึงนำมาสู่โครงการต่างๆ ในการสร้างถาวรวัตถุ ศาสนวัตถุในทางพระศาสนา หรือแม้การจัดโครงการต่างๆที่อนุเคราะห์เกื้อกูลแก่ญาติโยม สาธุชนจะเป็นงานสาธารณสงเคราะห์ก็ตาม ศึกษาสงเคราะห์ก็ตาม นี้เป็นความเฉลียวฉลาด แม้ในงานปกครองคณะสงฆ์ หลวงพ่อก็มีความฉลาด จึงทำให้ คณะสงฆ์อำเภอดอยสะเก็ดนั้นอยู่กันด้วยความปรองดองสมัครสมานสามัคคี มีความเรียบร้อย ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นอธิกรณ์เกิดขึ้น นี่เป็นคุณธรรมประการแรก ประการที่สองวิสารโทกล้าหาญ หลวงพ่อกล้าหาญที่จะสร้างนะสร้างหลายสิ่งหลายประการ ศาสนวัตถุถาวรวัตถุที่วัดดอยสะเก็ดนี้ แต่ละชิ้นนั้นก็มีคุณค่ามีมูลค่าที่ มากมาย โดยเฉพาะ ใน ปัจจุบันที่กำลังสร้าง มณฑปซึ่งพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปฏิภาณโสพล ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดราชโอรสาราม ได้มาเป็นกำลังสำคัญในการสร้าง ก็ถือว่าหลวงพ่อมีส่วนในการสนับสนุนให้งานส่วนนี้ประสบความสำเร็จ หรือแม้งานส่วนอื่นๆก็ตาม จะเป็นพระพุทธรูปหรือสิ่งหนึ่งประการใด ก็ล้วนแต่เกิดจากความกล้าหาญ กล้าหาญที่จะทำ กล้าหาญที่จะจัดโครงการอย่างนั้นอย่างนี้ บางครั้งก็เสี่ยงต่อการตำหนิติติงบ้าง เสี่ยงต่อความล้มเหลวบ้าง แต่หลวงพ่อมีความกล้า นี่เป็นคุณธรรมอีกประการหนึ่ง ประการต่อมานั้นประการที่สามพหุสโต เป็นพหูสูต หลวงพ่อศึกษาเล่าเรียนมาก มีความรู้ความสามารถในทางหลักพระศาสนา ในขณะเดียวกันวิชาการความรู้ทางโลกต่างๆ ท่านก็สั่งสม ท่านก็หาความรู้อย่างสม่ำเสมอ จัดได้ว่าเป็นพหูสูตรคนหนึ่ง ที่สามารถจะพูด ที่สามารถจะอธิบาย สิ่งต่างๆนั้นให้คนทั้งหลายนั้นได้รู้ได้ทราบได้เข้าใจ แล้วก็นำไปสู่การ ดำเนินการนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติได้ นี่เป็นคุณธรรมอีกประการหนึ่ง คุณธรรมอีกประการหนึ่งก็คือธรรมธโรเป็นผู้ทรงจำ หลวงพ่อทรงจำนอกเหนือจากธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่นำนำมาแล้วก็ถ่ายทอดให้ญาติโยมแสดงธรรมพูดธรรมะให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังแล้วโครงการต่างๆที่ครูบาอาจารย์จะเป็นหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณก็ตามพระมหาเถระก็ตามเป็นโครงการดีๆต่างๆท่านก็มาสืบสานต่อยอดแล้วก็ให้งานเหล่านั้นสำเร็จลุล่วงแล้วก็นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในทางพระศาสนา นี่เป็นคุณธรรมอีกประการหนึ่ง และประการสุดท้ายธรรมสาโหติอนุธรรมจารีเป็นผู้ประพฤติธรรม สมควรแก่ธรรม คำว่าประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมนั้นหมายความว่าท่านอยู่ในฐานะไหนก็ทำหน้าที่ของตัวเองนั้นให้ถูกต้องสมบูรณ์บริบูรณ์ ในหน้าที่ของความเป็นเจ้าอาวาสท่านก็ทำหน้าที่ของความเป็นเจ้าอาวาสในหน้าที่ของความเป็นเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอท่านก็ทำหน้าที่ของความเป็น เจ้าคณะอำเภออย่างดีอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เพราะฉะนั้นหรือแม้ในหน้าที่ของความเป็นพระสงฆ์ที่จะอนุเคราะห์เกื้อกูลแก่ญาติโยมสาธุชน ท่านก็ไม่ละโอกาสที่จะทำโครงการต่างๆที่เป็นงานสาธารณประโยชน์ต่างๆนั้นทำด้วยความ ตั้งใจทำด้วยความให้เกิดประโยชน์แก่ญาติโยมสาธุชนสิ่งที่ตามมาก็คือทำให้คณะสงฆ์ของเรามีคุณค่า เพราะฉะนั้น หลวงพ่อจึงเป็นที่ตั้งแห่งความเคารพศรัทธาของญาติโยมสาธุชนเพราะท่านประพฤติธรรม อย่างน้อยธรรมะหมวดหนึ่งที่ทำให้ท่านเป็นที่ตั้งแห่งความเคารพศรัทธาก็คือสังคหวัตถุธรรม ทาน อัตปิยะ ท่านประกอบไปด้วยโอบอ้อมอารีวจีไพเราะสงเคราะห์ประชาชนวางตนสม่ำเสมอ นี่คือคุณธรรมอย่างหนึ่งที่ท่านประพฤติปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ก็คือทานการให้การแบ่งปัน การแบ่งปันวัตถุสิ่งของการช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรต่างๆปิยวาจาคำพูดที่ไพเราะคำพูดที่อ่อนหวาน อัตถจริยาการบำเพ็ญประโยชน์การสร้างประโยชน์แก่การคณะสงฆ์แก่ศรัทธาสาธุชนโดยทั่วไป และท้ายที่สุดก็คือสมานัตตาการวางตัวสม่ำเสมอ นี่คือสิ่งที่เป็นคุณลักษณะคุณสมบัติที่เป็นธรรมะที่อยู่ในใจของหลวงพ่อพระราชโพธิวรคุณท่านจึงเป็นที่ตั้งแห่งความเคารพนับถือของคณะสงฆ์และศรัทธาสาธุชนโดยทั่วไปเพราะฉะนั้นวันนี้จึงถือว่าเป็นวันที่ก่อให้เกิดความปิติยินดีแก่คณะสงฆ์คณะศิษยานุศิษย์โดยทั่วไป ในนามของ คณะสงฆ์ภาคเจ็ดก็แสดงความยินดีกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อในขณะเดียวกันก็ญาติโยมสาธุชนชาววัดพระธาตุดอยสะเก็ดและญาติโยมสาธุชนที่เป็นศิษยานุศิษย์ก็คงจะ ปลื้มอกปลื้มใจเช่นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายประมวลบุญกุศลที่ได้สั่งสมมามีทานศีลภาวนาเป็นต้น น้อมถวาย แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชโพธิวรคุณ ให้บุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงบันดลบันดาลประทานพรให้หลวงพ่อนั้นเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภระปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติอยู่เป็นที่พึ่งของศิษยานุศิษย์ตราบนานเท่านั้น ตราบนานเท่านานพร้อมกันนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาสาธุชนทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภระ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติประสงค์สิ่งใดซึ่งเป็นไปในทางที่ชอบขอจงสำเร็จสมดังความประสงค์ในสิ่งนั้นโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ
สา